ช่วงแรกของรายการเรามาพูดคุยกันครับ เรื่องของเทศกาลตรุษจีนนะครับ จัดกันอย่างยิ่งใหญ่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ตอนนี้จังหวัดภูเก็ตเนี่ยบรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงตรุษจีนเป็นอย่างไร และก็ความพร้อมของจังหวัดภูเก็ตในการรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ พูดคุยกับท่านเลิศชาย หวังตระกูลดี ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับเลิศชายครับ
ค่ะผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตท่านผอ.คะบรรยากาศท่องเที่ยวของภูเก็ตช่วงตรุษจีนค่ะเอาแบบตั้งแต่ล่วงหน้าที่ผ่านมาหลายวันนี้เลยค่ะเป็นไงบ้างคะจนถึงเช้าวันนี้ที่เป็นวันไหว้ค่ะ
ครับผม ครับผม ก็บรรยากาศเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะสนุกสนานและคึกครื้นมากๆนะครับโดยเฉพาะว่าพอเข้าถึงเดือนกุมภาแล้วเนี่ย จำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ย แต่เดิมเนี่ยนะครับ จะอยู่อันดับสองแต่ว่าพอเข้าถึงต้นกุมภานักท่องเที่ยวชาวจีนก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว จำนวนของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เข้ามาในแต่ละวันจังหวัดภูเก็ตอย่างเดียวทางอากาศอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ก็วันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ สัก 5,000 คน ก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็ทำให้ช่วงนี้นักท่องเที่ยว ก็อยู่กันเนี่ย ท่องเที่ยวกันคึกครื้นไปหมดนะครับรวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยโรงแรม ซึ่งจริงๆแล้วโรงแรมของภูเก็ตเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 2,000 กว่าแห่ง จำนวนห้องพักน่าจะอยู่ประมาณ 110,000 กว่าห้องเนี่ยนะครับเป็น จังหวัดที่มีโรงแรมจำนวนห้องพักมากที่สุดในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เข้าไปพักโดยเฉพาะในแหล่งท่องเที่ยวหลักๆเนี่ยนะครับในพื้นที่ชายหาดต่างๆเนี่ย เต็มหมดแล้วนะครับเต็มหมดแล้วในก็ล้นเข้ามาถึงในตัวเมืองตอนนี้ในตัวเมืองก็ยังมีที่พักอยู่
อืม ค่ะ
อัตราพักก็จะอยู่ประมาณสัก90กว่าๆถ้าเป็น occupancy rate เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือว่าความคึกครื้นเนี่ย
ครับ
เต็มๆเลยมีการคำนวณเอาไว้นะครับ ตรุษจีน ช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ย8 ถึง 16 9 วันเนี่ยนะครับ เราคำนวณจากอัตราคนที่เข้ามาพักตามโรงแรมต่างๆเราคำนวณจากอัตราการพักเนี่ยเราเห็นว่าจำนวนนักท่องเที่ยวช่วง เพียง9วันเนี่ยนะครับจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่เนี่ยทั้งทางอากาศทางบกที่ ขับข้ามสะพานสารสินมา รวมทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศเนี่ย น่าจะไม่ต่ำกว่า 720,000 คนนะครับ
ค่ะ
รายได้ทางการท่องเที่ยวเนี่ยเราคำนวณเพราะเรามีการคำนวณว่าแต่ละคนมาใช้จ่ายในพื้นที่ภูเก็ตเนี่ย ต่อหัวต่อคนก็อยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทประมาณ 9,400 กว่าบาท ทั้งหมดเนี่ยน่าจะมีการกระจายรายได้ในพื้นที่เฉพาะช่วงตรุษจีน9วัน8 ถึง 16เนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า 6,800 ล้านบาทครับผมอันนี้เป็นที่ ให้ทราบเป็นข้อมูลเบื้องต้นครับ
ครับก็ถือว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับแล้วกิจกรรมการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในช่วงตรุษจีนนะครับอยากจะให้ท่านได้ฉายภาพให้เห็นหน่อยว่ามีกิจกรรมแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่ไหนที่น่าสนใจที่น่าท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตบ้างครับ
ครับผมใช่ ครับตัวกิจกรรมงานตรุษจีนภูเก็ตเนี่ยจะจัด ช้ากว่าคนอื่นเขานิดนึงเพราะว่า ของทางภูเก็ตนี่นะครับเป็นจีนฮกเกี้ยนแล้วคราวนี้ก็จะมีความคือในช่วงเนี้ยวันเนี้ย เป็นวันไหว้ต่างคนก็ต่างไหว้หลังจากนั้นแล้วก็เสร็จเอาวันเที่ยว ก็ไปเที่ยวกันกลับมาแล้วในงานถึงจะเริ่ม งานตรุษจีนก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันที่15ถึง17กุมภาพันธ์นะครับก็คือว่าท่านไปเที่ยวงานตรุษจีนที่อื่นมาเสร็จหมดแล้วเนี่ยท่านสามารถจะมาเที่ยวภูเก็ตได้เพราะว่าของภูเก็ตเราจะเริ่มวันที่15ถึง17สถานที่จัดงานนะครับเราจะจัดบริเวณย่านเมืองเก่า ไม่ว่าจะเป็นทางถนน ถลางนะครับทางชาร์เตอร์ทาง ถนนพังงานะครับรวมไปถึงพื้นที่ ในโซนเกือบทั้งหมดนะครับถนนกระบี่บางส่วนทั้งซอยรมณีต่างๆซึ่งมีชื่อเสียงในฐานะเป็นถนนที่มีความงดงามนะครับอันนี้ก็มีการจัด กิจกรรมเนี่ยก็มีทั้งเรื่องของ การขายอาหารต่างๆซึ่งก็จะคัดเลือกเป็น อาหารของจีนฮกเกี้ยนอาหารท้องถิ่นต่างๆ แล้วก็มีกิจกรรมทางวัฒนธรรมต่างๆเช่น <coughs> การพับกิ้มที่เป็นกระดาษเงินกระดาษทองต่างๆด้วยก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆที่อยู่เอาภายในงานนี้นะครับจะเริ่มในช่วงเย็นครับ
ค่ะ
จะเริ่มตั้งแต่ประมาณ 6 โมงเย็นถึงประมาณสัก 5 ทุ่มในช่วงวันที่15ถึง17กุมภาพันธ์นี้ครับผม
อืม
ครับ
ตรุษจีนภูเก็ตอาจจะช้ากว่าที่อื่นนิดหนึ่ง15ถึง17 กุมภาพันธ์และแบบนี้เราเตรียมการกิจกรรมมีความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่เขาอาจจะทราบล่วงหน้าว่าไปที่อื่นก่อนแล้วไปภูเก็ตต่อเนี่ยอาจจะมีคนมาเยอะขึ้นอีกค่ะพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะเนี่ย
ครับ ครับใช่ ครับ ครับ มีความพร้อมในทุกๆด้านเลยครับผม
ค่ะ
คือ ตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวไทยบางส่วนเขาเข้ามาแล้วเพราะว่า <coughs> ของทางภูเก็ตเนี่ยจะมีการตกแต่งสถานที่ ถ้าเราเห็นภาพช่วงปีใหม่ช่วงเขาดาวจะมี รูปซานตาคลอสกับตึกอาคารชาร์เตอร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เริ่มตกแต่งต่างๆแล้วมีจุดถ่ายรูปอยู่ 8-9 จุดมีอุโมงค์โคมมังกรที่กำลังจะเตรียมทำนี่นะครับครอบถนนยาวกว่า 40 เมตรเรื่องความปลอดภัยต่างๆเนี่ยทางตำรวจในทุกส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจท่องเที่ยวทางตำรวจน้ำทางตำรวจกองเมืองทางตำรวจตม.เนี่ยตอนนี้อำนวยความสะดวกการเข้าออกให้ลื่นไหลที่สุดนะครับเรื่องการจราจรเราเตรียมเส้นทางสำรองเอาไว้เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้โฟลว์ได้อย่าง สะดวกตอนนี้เนี่ย ในเมืองภูเก็ตเนี่ยมีการเข้มงวดในเรื่องของการจราจร
ค่ะ
ทั้งคนภูเก็ตเองทั้งนักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าจะมาเนี่ยก็ต้อง ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆเนี่ยผม เรียนให้ทราบได้เลยนะครับว่าภูเก็ตเนี่ย เป็นจังหวัดที่ถึงแม้ว่าจะมีคดีความเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวนะครับแต่คดีความทั้งหมดนะครับรับแจ้งจากทางตำรวจนะครับว่า จัดการได้ทั้งหมด 100% คือทางของภูเก็ตเนี่ยจะมีระบบการ แบบสแกนหน้านะครับเป็น face เนี่ยนะครับที่ว่าจะ detection เนี่ย
ค่ะ
คนทำผิดไปที่ไหนก็ตามถ้าเข้ามาในพื้นที่ภูเก็ตเนี่ย ก็จะถูกตามไปถึงห้องถึงบ้านเลย
อืม
ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งเรื่องของอาชญากรข้ามชาติต่างๆถ้าเดินทางเข้าภูเก็ต ถูกจับได้ทั้ง 100% เลยอันนี้ก็คือทางตำรวจเขารายงานมา
อืม
ก็คือว่าคนที่จะมาท่องเที่ยวภูเก็ตเนี่ยผมว่า
ค่ะ
ไว้วางใจได้มั่นใจในความปลอดภัย ถ้าเดินทางมาท่านขับรถมาเองเนี่ยก็ต้อง ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ทางตำรวจทุกหมวดทุกหน่วยนะครับก็เข้มงวดทั้งหมดเลยครับผม
อืมก็คือเราใช้ Face ID มาใช้ในการสแกนคนเข้าจังหวัดภูเก็ตทั้งจังหวัดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมเพราะว่าระบบเนี้ยเราใช้ตั้งแต่ตอนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ในเรื่องของการควบคุมทางด้านสุขอนามัยต่างๆในเรื่องของโรคติดต่อต่างๆการเดินทางตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้ในเรื่องของการท่องเที่ยว ก็เรียกได้ว่าท่านหนี <laughs> ไปไหนก็ไม่พ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผมเป็นเรื่องความปลอดภัยครับเราจะได้มั่นใจในการเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตครับ
ครับเอาละครับท้ายนี้ท่านมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมถึงฟังทางบ้านไหมครับ
ค่ะ
ก็ อยากจะฝากภูเก็ตไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับยังไงก็ถ้าเกิดว่าท่านเที่ยวตรุษจีนแล้วท่านยังมีวันพักวันว่างเหลือก็เดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้ว มั่นใจนะครับว่า เข้าใจว่าช่วงเนี้ยการเดินทางต่างๆเนี่ยค่อนข้างราคาจะสูงแต่ผมมั่นใจว่าความคุ้มค่าในการท่องเที่ยวภูเก็ตเราจะตอบสนองความคุ้มค่าได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดครับผม
ค่ะ
ก็ชักชวนทุกคนเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตครับ
ครับ ครับขอบคุณท่านผอ.มากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับผมขอบพระคุณนะครับครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านเลิศชายหวังตระกูลดีครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตนะครับนี่คือความพร้อมของจังหวัดภูเก็ตเตรียมพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวช่วงตรุษจีนนะครับ
อืม